อรุณสวัสดิ์ครับผมพบกับจองลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า FC ทุกท่านที่น่ารักนะครับ FC น้องอุ๋งอิง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC เด็กๆแก๊งสีขานะครับผมเนาะ ไม่ตกกับผมฝนเมื่อคืน แสดงว่าอุตุไม่แน่นอนครับ กรมอุตุไม่แน่นอน เดี๋ยวเดินมาดูสาวน้อยสิเป็นไงบ้าง สวัสดีนะครับ FC ต่างประเทศแล้วก็ FC ชาวใต้ทุกคนครับผมสวัสดีครับผม ดีๆปวดฉี่ปวดอือไหมอะ ฮะ อืม นับก่อนกับ1 2 3 4 5 6 7ครบ ครบกับ FC <laughs> เอ้ยเลี้ยงลูกเก่งยังน้อง แล้ว น้องไม่ปวดเหรอ ไม่ปวดจี้เหรอ ปวดเออไหม ฮะ ดีๆอยากออกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลูกกินนมอยู่ ลูกกินนมก่อนเหรอ อะดีๆฮะ ลูกกินนมก่อนนะ ไม่ดูดิ <laughs> ไปเร็วลุกเข้าห้องน้ำก่อนไปเร็วไป ลุกมา เป็นไง เข้าห้องน้ำก่อนไหม อ่ะคุณแม่มือใหม่อ่ะ <laughs> อืม อืม นี่ก็อยากออกไปเดินนะครับดีลี่แต่ว่า ลูกขานมลูก ลูกกินอยู่ อืม <laughs> อืม อืม ไปเลยออกเลยไปเลยมาฉี่ก่อนมา มาเร็วมาอึก่อนมา มานี่มาดีๆมาเร็วมานี่กับบรรยากาศดีๆ ปลอดภัยแล้วลูกปลอดภัยแล้วมาเร็วมา อืม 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 เดี๋ยวไอ้ดีๆเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ นี่รถกับข้าวมาแล้ว ดีดีออกไปเดินเอ็กซ์ไซส์ก่อนนะครับผม relax ผ่อนคลายก่อน เดี๋ยวไปดูไก่ให้ดีดี โน่นมาหน้าบ้านแล้ว <laughs> ดูรักเกินครับดู รักเกิน ระวังรถนะระวังรถนะ ดีดีระวังรถนะ
นมหน้าไปเลย
เฮ้ยเขาร้อยลูกไปเบิดเลยเว้ย
ชื่อ
ซื้อไก่ฮะ
ตัวผู้เยอะไหมพี่ดูไหม ตัวผู้เยอะไหม
สาม
อ๋อ มีแต่เมียเลย
ผู้สามตัวเมียสี่ ผู้หญิงสี่
ดกเลยนะ ดู
นี่ครับผม ซื้อของไก่ให้เด็กๆนะครับ แล้วก็ซื้อไก่ให้เด็กๆกินด้วยต้มนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยว ดูกับข้าวก่อนครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม